กลับมาข่าวกีฬาในนิวอรุณสวัสดิ์นะครับสุภาพสตรีที่น่ายกย่องมากที่สุดคนหนึ่งในช่วงนี้ก็คือโปรเมเอริยาจุฑานุกาลทุกสื่อแม้กระทั่ง
ค่ะ
แอล พี จี เอ เองออกมาบอกนะครับว่าสัปดาห์นี้โปรเมจะขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลกแต่สุดท้ายเมื่อวานนี้เวลาสองทุ่ม แอล พี จี เอ ประกาศ ranking ออกมานะครับโดย โปรเมยังคงอยู่มือสองของโลกตามลิเดียโคเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คะแนนคนทั้งโลกงงกันหมดแม้กระทั่งช่อง Golf Channel เองยังบอกเลยว่าโปรเมจะขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลกสัปดาห์นี้
ค่ะ
แล้วการประกาศนี้ช้ากว่าปกติ แปด ชั่วโมงครับปกติเที่ยงจะต้องประกาศอันดับมืออันดับของกอล์ฟตั้งแต่เที่ยงวันจันทร์เมื่อวานประกาศ
ค่ะ อะฮะ
สองทุ่มสุดท้าย แอล พี จี เอ ออกแถลงการโดยบอกว่าเป็นการคำนวณผิดเพราะไม่ได้ตัดรายการออกหนึ่งรายการ
เดี๋ยวก่อน คนคำนวณที่เปิดออกมาคือ แอล พี จี เอถูกไหมคะ
แอลพีจีเอ แน่นอน
แล้วคุณคำนวณช้าไป แปด ชั่วโมงผิดวิสัย
ถูกต้อง ผิดวิสัยแล้วข้อแรก
คุณต้องออกตั้งแต่เที่ยงแล้วคุณไปออกสองทุ่ม
ใช่ ฮะ
และพอออกสองทุ่ม คุณก็บอกว่า
ไม่ได้ตัดรายการย้อนหลังออกหนึ่งรายการเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่บอกโปรเมเป็นอันนั้นยังไม่ได้ตัดพอมาตัดแล้วโปรเมตาม ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คะแนน
ก็เลยได้เป็นแชมป์อันดับหนึ่งเพียงแค่หนึ่ง
ไม่ยังไม่ได้เป็นด้วยยังไม่ได้ขึ้นเลยเพราะว่าจะขึ้นวันนี้แหละครับตามตามข่าวที่ว่า
ยังไม่ได้เป็นเลย
นั่นก็คือคำถามที่เกิดขึ้นทันทีว่า แอล พี จี เอ เป็นองค์กรระดับโลกที่ไร้ซึ่งความรอบคอบจริงหรือไม่แล้วปรากฏว่าย้อนหลังไปนะครับ
เคยผิดไหม
แอลพีจี เอ ผิดประจำครับ
โอเค
ไม่น่าเชื่อ
คือถ้าเคยผิดก็พอจะเข้าใจได้
แต่ไม่เคยผิดในอันดับโลก
ในขนาดนี้
ไม่เคยผิดในอันดับโลกแต่ผิดเรื่องของการบริหารจัดการการตัดสินใจในปัญหาต่างๆ
แล้วทีนี้ขาเมาส์เขาว่ายังไงกัน
อ่ะเราคนไทยนะครับถามว่าต้องเชียร์ต่อไหมเชียร์ต่อสัปดาห์นี้โปรเมมีคิวที่จะลงแข่งเชียร์ให้โปรเมติดหนึ่งในห้าอันนี้คาดการณ์นะเพราะตอนนี้ไม่มีใครกล้าพูดแล้ว
อือฮึ
แอล พี จี เอ ผิดอย่างนี้นะแต่ว่ากันว่าถ้าติดหนึ่งในห้าเพราะลิเดียโคไม่ได้ลงเล่นสัปดาห์นี้
ค่ะ
น่าจะขึ้นอันดับหนึ่งของโลกในสัปดาห์ต่อไปเชียร์กัน
ขอให้ขอให้สัปดาห์นี้ทำได้ดีที่สุด
หนึ่งในห้าก่อนนะ
โอเค
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งเมื่อวานนี้ มีข่าวน่าเศร้าครับชีกิโยเต้นักเตะดังของนิวคาสเซิลแฟนบอลพรีเมียร์ลีกรู้จักดีตอนนี้ย้ายจากนิวคาสเซิลมาอยู่ที่จีน
ค่ะ อือฮึ
เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจล้มเหลวครับ
อายุ สามสิบ เองเนี่ย
สามสิบเองในระหว่างลงซ้อมกับทีมปักกิ่งเอ็นเตอร์ไพรส์ซึ่งอยู่ในจีน
อ๋อ ค่ะ
คนนี้ดังคนนี้ดังนะครับเป็นตัวกองกลางที่เรียกว่าใช้ได้เลยลงเล่นให้นิวคาสเซิลมาตั้งแต่นิวคาสเซิลอยู่พรีเมียร์ลีกจนตกชั้นจนขึ้นชั้นมาปีนี้เลยย้ายมาจีนนะครับอายุเพียงแค่สามสิบปีนั่นคือข่าวเศร้าของวงการกีฬา
อือฮึ คือนักกีฬาเวลาที่หัวใจวายคาสนามแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยเหมือนกันนะคะ
สุดทันทีนะครับสุดทันทีเลยคนที่ดังที่สุดเลยคือมาร์ควิเวียงโฟเอ
ค่ะ
นักเตะทีมชาติคาเมรูนแต่ก่อนนะฮะอีกเรื่องหนึ่งคืนนี้
อืมโฟเอใช่
ทีมชาติไทยภายใต้โค้ชใหม่มิโลวานลาเยวัตผมท่องมาตลอดเลย จะเรียกว่ามิลานเลวัตก็ได้
อาเลวัตอาเลวัต อาเลวัต
จะลงเตะเป็นนัดแรก
ค่ะ
ในการอุ่นเครื่องกับอุซเบกิสถานเลื่อนนะครับเลื่อนจากเวลาสองทุ่มครึ่งตามประเทศไทยเป็นเวลาสี่ทุ่มตามเวลาในประเทศไทยมีถ่ายทอดสดครับลองเปิดดูกันละกันฟรีทีวีนี่แหละช่องหนึ่งถ่ายทอดสดสี่ทุ่ม
ซุปเปอร์สตาร์ลงกันครบไหม
เมืองทองไม่ได้ติดเลยครับเหตุผลเพราะทีมชาติที่อยู่ในทีมในตัวเมืองสโมสรเมืองทองล้าให้พักครับแต่ว่า
แล้วใครจะไปแทนกวินวันนี้
วันนี้น่าจะเป็นโกศินทร์ สินทวีชัยสินทวีชัยชื่อชื่อเดิมชื่อโกศินทร์ขอโทษมือสองวันนี้ศิวรักษ์เทศสูงเนินของบุรีรัมย์ในตำแหน่งผู้รักษาประตูวันนี้หน้าใหม่ลงเพียบครับยี่สิบสามตัวใหม่ๆทั้งนั้นเตรียมดูได้ครับ
สินทวีชัย นี่ก็ว่า กี่โมงอะ
สี่ทุ่มตามเวลาประเทศไทย
แล้วเราดูแล้วเราจะตื่นไหวไหมฮะ
ผมไม่ได้ดูครับนะฮะอ่ะมาดูกันเรื่องบันเทิงน่า
ค่ะ
น่าติดตามมาก
ค่ะเราไปกันเลยนะคะบันเทิงนะคะหญิงลีศรีจุมพล คุณ คุณไม่ค่อยตามบันเทิง นึกออกไหมฮะขอใจแลกเบอร์โทรอ่ะอาทีนี้รู้
ฮะ อ่า
ปรากฏว่าทำงานหนักอ่ะมันทำงานหนักจนปรากฏว่าเป็นไทรอยด์
อืม
อักเสบ
ครับ
และพอไทรอยด์เป็นพิษปุ๊บเนี่ยคนที่เป็นไทรอยด์เป็นพิษมันจะมีอย่างอื่นตามมาเยอะเลยอ่ะเพราะมันต้องกินยาที่เป็นสเตียรอยด์
อืม ฮะ
หน้าของหญิงลีตอนนี้คือเป็นหน้าของคนที่ถ้าใครที่กินยาสเตียรอยด์จะรู้เลย
อ่าจะบวมจะบวม
เออจะบวมแล้วก็หนวดจะขึ้น
อืม ครับ
อ่ะหนวดจะขึ้น ทีนี้ล่าสุดอ๋อโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงด้วยนะ ต้องพักฟื้นต้องหัดดงหัดเดินอะไรสารพัดเลยล่าสุดที่เป็นข่าวขึ้นมาคือเธอเปิดเผยว่าไอ้หน้าที่มันบวมเนี่ยมันถึงขนาดไปปิดไม่ให้จมูกมันหายใจอะค่ะ
อืม อืม
มันเบียดมันเบียดช่องทางหายใจต้องตัดสินใจทำยังไงให้หน้าเล็กลงให้เร็วที่สุด เข้าไปดูดไขมันที่หน้าค่ะ
อืม
ดูดออกมาเมื่อวานนี้สองเข็มใหญ่ๆเลย
ฮะ
ทีนี้มันก็มีเรื่องตั้งคำถามกันอยู่เหมือนกันว่าการดูดไขมันที่หน้าออกมาเนี่ยสำหรับคนที่บวมจากสเตียรอยด์เนี่ยมันใช่ไหม
อืม
มันเป็นการแก้ปัญหาที่มัน มันจะมีผลข้างเคียงอะไรหรือเปล่าว่าอย่างนั้นเถอะ
ฮะ
ก็ว่ากันว่าแพทย์ประจำตัวที่รักษาสเตียรอยด์ก็คงให้คำแนะนำไปแล้วล่ะ
ครับ
ว่ามันทำได้มากน้อยขนาดไหนแต่ถ้าแพทย์ศัลยกรรมเลยเนี่ยนะคะอย่างนายแพทย์นพรัตน์รัตนวราหะที่เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านคลินด้านศัลยกรรมตกแต่งบอกว่า ก็ทำได้ค่ะแต่ปกติแล้วต้องมีการสลายไขมันก่อนเพราะว่ามันเป็นเทคนิคการผ่าตัด แต่ที่สำคัญคือหน้าเนี่ยมันเซนซิทีฟมันมีทั้งกล้ามเนื้อมีเส้นประสาทมีต่อมมีท่อน้ำลายถ้าหมอไม่เก่งอันนี้ไม่ได้พูดกรณีหญิงลีนะ
อืม
พูดกรณีทั่วๆไปที่ดูดไขมันที่หน้าเนี่ยถ้าหมอไม่เก่งนะคุณเอ้ยออกมาหน้าเป็นคลื่นนะคะ
อืม
คลื่นลมแรงบนใบหน้าเลยนะคะ
โอ้โห
มันจะเป็นก้อนเป็นบุ๋มเป็นไตอะไรอย่างเงี้ย คือคือหมอต้องต้องฝีมือมากๆเลยอะค่ะ
อืมนะครับ
นะคะก็ขอให้หญิงลีหายเร็วๆนะคะเพราะมีหลายชีวิตที่รอหญิงลีอยู่ค่ะ
เอาใจช่วยเอาใจช่วย
ทำงานไม่ได้พักวงเลยนะ
อืมนะ
อ่าฮะ
อ่ะวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปที่คุยเคาะเจาะข่าวกันดูว่าพี่ๆทั้งสามคนมีเรื่องอะไรแน่นอนตะวันออกกลางเรื่องหนึ่งแน่นอนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ
วันนี้มีเรื่องอะไรครับ
พี่เป๊ปซี่คะ สี่ห้าชาติอาหรับที่ทำขนาดนั้นกับกาตาร์เนี่ย มันมีอะไรเบื้องหน้าเบื้องหลังเยอะไหมคะ
ขัดแย้งมานานโดยเฉพาะกับอียิปต์นะเรื่อง
อ่าฮะ
อืม
มุสลิมบราเธอร์ฮูดภราดรภาพเนี่ยตั้งแต่ปีห้าห้าห้าหก
อืม
สหรัฐอยู่เบื้องหลังแน่นอนไหมคะ
ครับ
ก็มันสรุปอย่างนั้นก็ยังไม่ชัดนะ เพราะสหรัฐเองเขาก็เรียกร้องให้ประนีประนอมกันเพราะว่าที่กาตาร์เนี่ยเป็นฐานใหญ่ของสหรัฐใน
อ๋อ
ครับ
ตะวันออกกลางเลย
อ่านะครับอ่ะลองดูกันกันละกันนะครับอ่ะคงยังมีอีกหลายเรื่องในคุยเคาะเจาะข่าวเดี๋ยวพักเคารพธงชาติเสร็จแล้วเตรียมเลยครับว่าจะลึกขนาดไหนส่วนคุณผู้ชมครับจันทร์ถึงอาทิตย์ช่องเดียวเท่านั้นช่องสิบแปด
อ๋ออ๋ออ๋อ ค่ะ
หกโมงเช้าเปิดมาเลยครับทุกอย่างอย่างที่คุณอยากจะได้วันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ